บายใจคือปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ยื่นให้ทุกคนยื่นให้ทุกคนยื่นให้ทุกคน
ปล่อยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเลย ขอถ่ายวีโออยู่
ต่อไปผมครับ
ไม่บอกกันเลย
ถ้าเราส่ง เราจับยก
ผมวันนี้เป็น รุ่นพี่แก่ที่สุดในกลุ่มพาน้องๆมาเที่ยวครับ ซึ่งดู น้องๆแต่ละคนนะครับว่า
เดี๋ยวมันมาถ้ามันจะมา
น้องๆแต่ละคน
มาเองมันมาอยู่กับเพื่อน
อันนี้เพิ่งได้12 ขวบนะครับเนี่ย
12 ขวบครับ
อันนี้สนุกแล้วให้มันไปเที่ยวกับเพื่อนมันไป
ขอหน้าแบ๊วหน่อยขอหน้าแบ๊วหน่อยหน้าแบ๊วหน่อย
ผม14ครับผม
14
อันนี้สภาพ
21
อากาศจะไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้
จะอ้วกอะครับจะอ้วกแล้วจะอ้วกแล้วตอนนี้
พอดีสงสัยมาม่าเป็นพิษนะครับ
ฟิวเล่นวีดีโอหน่อย
เป็นยังไงจอนชาวไร่
แต่ลงมาทะเลซึ่งมันดีกว่าที่ต้องทำไร่ทำนาต้องขับรถไถ
ถ่ายโชเฟอร์กับฟิวหน่อย
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศครับผม
โชเฟอร์ครับโชเฟอร์
จะต้อง ออก
อันนี้โชเฟอร์นะครับ โชเฟอร์เรานั่งรถมาได้มันมากครับ
โชเฟอร์เยี่ยวไม่ออกครับเมื่อคืน
เมื่อคืนโชเฟอร์เยอะไม่ออก
โชเฟอร์เยี่ยวไม่ออกครับ โดนตำรวจขู่ครับถอดกางเกงถอดอะไรผมแกจะไปเยี่ยวครับ
ผมก็ขอจบการรายงาน present เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เอาต่ออีกนิดนึง
จบข่าวสิ
บอกเลยว่าผมเป็นตัวแทนของหน่วยซีลสหรัฐ
อันนี้จะไป
ครับ US Army
แฝงตัวมา
ผมจะไปช่วยที่อัฟกานิสถาน
อันนี้จะไปวางระเบิดที่เกาะล้าน
ทำไมช่วยในการ
แฝงตัว
โจรกรรมแฝงตัว
ไม่เข้ากอง
เพื่อจะทำวินาศกรรม
ผมเห็นเขาประกาศจับพี่อยู่ตรงห้องน้ำ
อาจจะคล้ายกันครับโพกหน้าเหมือนกัน
พี่คนหน้าโหลไว้ไหม
หน้าโหลครับผมหน้าโหล แต่เรียกพี่ครับผมอายุ14 ปีอยู่เลยครับผม
หน้าโหลจริงไหม
สี่ตอนโอ้ยเธอว่าพี่บอย14ไอ้หมอ64แล้ว ครับผม
ซึ่งที่จริงแล้วผมแอบชอบแหม่มข้างหลังครับผมกับแหม่มข้างหน้าครับผมเหมาได้สองครับผม ครับผมไม่ต้องซูมขนาดนั้นก็ได้ครับผม
ขอสัมภาษณ์นะครับคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ผมรู้สึกมีความสุขมากครับเพราะว่าผมไม่เคยไปเที่ยวเกาะที่ใดสักแห่งในประเทศไทยเลยครับ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกครับส่วนใหญ่ก็ผมจะเดินตามชายหาดครับ
วันนี้หวังว่าคุณเคแมนกอเคแมนคนที่สองจะมาหรือเปล่าครับวันนี้
ครับ หวังว่าวันนี้คงจะมีเกาะเคแมนเกิดขึ้นนะครับ
บ็อกเซอร์สีพูมาครับ
พอดีก็มีพกมาเลย พอดีมีพก
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
พอดีตอนนี้ผมต้องทำหน้าแซ่แวก่อน
มันไม่ใช่สาหร่ายครับเท่าที่ผมดูนี่มันเป็นภูเขาไฟที่โดนลาวาเผาต้นไม้มันเลยโตมันดำหมดเลย ดูแล้ว
เอาถามเลยครับความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้
ผม
ความรู้สึกที่ควายมาทะเลครับมันแบบ
ดีใจมากครับ
อธิบายไม่ถูกครับ ไม่กล้าลง
ที่บ้านอยู่บ้านก็ทำนาทำไร่ครับ ชีวิตบัดซบมาก
เจ้าของ300ไร่ครับเจ้าของ300ไร่ครับ
จะขายที่เมื่อไหร่ปั๊บ
รวย
เป็นเศรษฐีทันทีครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ยอมลำบาก
แต่นี้ขายไม่ได้ครับไม่มีคนจะมาซื้อ
ขายพี่ไร่ละหมื่นเดี๋ยวกูเอาเลย
วันนี้ได้ข่าวว่าเซียนหนึ่งจะเลี้ยงเต็มที่ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เซียนหนึ่งจะเลี้ยงเต็มที่ใช่ไหมครับ
เต็มที่ครับ200ครับ
เดี๋ยวที่200เหรอ
200ก็เอา200ก็เอา200ก็เอา
แค่แล้ว จอมันแตกกันแตก ใส่ซองให้
นักดนตรี
ทีนักดนตรี
ไม่ใช่นักดนตรี
นักดนตรีชอบเสียงปรบมือครับ ถ้าไม่มานักดนตรีเล่นไม่ได้นะครับเนี่ย
ให้เมาก่อนนะครับ
ซึ่ง ต้องการดีกรี
ขอถามนิดนึงครับนักดนตรีทำไมหน้าแดงจังครับผม แดดมันร้อนยังไงครับผม
ใช้ครีมครับผม
อ๋อ
ใช้ครีมประจำ
แดดแรงว่างั้น
ครับผม
เราเล่นได้ทุกอย่างยกเว้นเล่นขี้
ใช่ ซึ่ง
ซึ่ง
เป่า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 ให้มันเป่าให้มัน
ไม่ได้เลยต้องบอกดู ชอบให้เสียงหรือเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยจะดีนะ
ปลา เราดูปลาฉลาม
ซึ่ง
ซึ่ง
เป็นเหตุการณ์ที่
ไม่โดนใครเด
เฮ้ยบอสมึงอยากเห็นไหม เดี๋ยวกูทีมลงไป
หายมาพารอดู มาหันกว่าเรามาเยอะอีก
อันนี้มันเป็นบรรยากาศที่สุดยอด
มันเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้ เราทีมงานพระจอมมาโดยที่สุดของที่สุดนะครับ
แม่งมันใส่ safety มาเลย
กันหอยบาดเท้าครับ
เด็กพระจอมต้องรู้จักรักษาตัวเอง เราต้องรู้จักดูแลตัวเอง
เฮ้ยปืนเอาปืนมายิง
มันมี3อย่างนะครับ Defense Attack แล้วก็ Repair การซ่อมแซม
ครับครับครับ
ไหนอุปกรณ์
นั่นคือนก
repair ครับ
อุปกรณ์การ repair ก็คือ2มือจะ10นิ้วของเรานี่เอง
เดี๋ยวแย้มของนะ
หวังมึงผมไม่ได้ตายหาเลยเว้ย
โป้โป้นี่
ป๊อปเอาเหล้ามากลมหนึ่งน้ำขวดหนึ่ง
เหมือนเรือตัวเอง เหมือนเรือตัวเอง
เรือส่วนตัว
ซึ่งเราไม่ได้ ซีเรียสอะไรกับ
ผมเป็นตัวแทนของว้าแดง ที่จะมาประกาศอิสรภาพจากกองทัพทหารพม่า ผม ขอบอกว่าตอนนี้ผมได้จับทหารพม่าไว้เป็นตัวประกันประมาณ300 นาย ถ้าเพื่อไม่ให้รัฐว้าแดงของผมเป็นอิสระ ผมเป็นทางการสั่ง